สามตัวแม่ มาร์กี้ คิมมี่ ญาญ่า จัดเต็มแต่งผี สวยเลิศไม่มีใครยอมใคร เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเพื่อนดาราที่สนิทสนมกันจนตอนนี้ก็รวม 10 ปีแล้วสำหรับมาร์กี้ ราศี ญาญ่า อุรัสยา และคิมเบอร์ลี่ โดยล่าสุดทั้ง 3 คนได้ควงกันไปปาร์ตี้ในค่ำคืนวันฮาโลวีน ในภาพจะเห็นว่าทั้งมาร์กี้ ญาญ่า และคิม แต่งตัวเข้าธีมได้อย่างจัดเต็มไม่มีใครยอมใครเลย โดยในอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่นั้นได้โพสต์ภาพของทั้ง 3 คนพร้อมแคปชั่น โดยภาพนี้สามารถเรียกยอดไลค์ไปได้ถล่มมากถึง 300,000 กว่าเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ